สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านเจอกันในคลิปที่สองนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยเนาะนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เป็น แนวทางเลขตารางนะครับพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบในการจับเลขวินตารางเนาะก็ ในสูตรนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านไหนชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ เมื่อวานนี้ของเราก็ท่านไหนที่จับวินเนาะก็ถือว่ามาสองรอบนะครับเมื่อวานนี้ ฮานอยพิเศษนะครับแปดศูนย์สองกับเจ็ดสองนะครับพี่น้องของเราใครรูดที่ศูนย์นะครับพี่ๆเข้าไปที่ศูนย์สองตรงๆนะครับ เนาะศูนย์สองเน้นศูนย์ห้า ศูนย์สามนะครับเข้ามาศูนย์สอง ส่วนท่านใดจับวินตารางเนาะเข้าไปที่ศูนย์สองนะครับ แล้วก็เจ็ดสองด้วยเนาะท่านใดที่จับวินตารางเข้าไปสองคู่นะครับรอบแรกของเรา สายจับวินนะครับ ฮานอยปกตินะครับแปดหกห้ากับห้าหกนะครับในรอบนี้ ท่านใดเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่หกห้าเนาะห้าหกนะครับเพราะว่าเขาออกตัวเดิมนะครับ บนล่างเลยออกตัวเดียวกันนะครับ ท่านใดจับวินตารางเนาะน่าจะเข้าไปเต็มๆนะครับหกห้านะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี สองสี่เก้าสามแปดนะครับในรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆก็สรุปแล้วมาสองรอบนะครับเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายเนาะก็ยินดีกับทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับในสูตรนี้ ส่วนแนวทางวันที่หนึ่งนะครับเนาะก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ เลขตารางนะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่เลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขเก้า เลขหก เลขสามนะครับเลขหกเลขสาม ปิดท้ายนะครับพี่ๆปิดท้ายด้วย ปิดท้ายด้วยเลขสอง นะครับ สายวิ่ง สายวิ่งวันนี้ผมให้วิ่งไปที่เลขเก้านะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับวันนี้ชอบหนึ่งนะครับพี่น้องขอให้มาก็แล้วกันนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด สามตัว อืมนะครับจะเขียนเลขเก้าไปเขียนเลขแปดซะงั้น หรือจะมาเลขแปด เก้าหนึ่งหก หนึ่งเก้าสองนะครับสามตัวเนาะชุดสามตัวนะครับ นะครับผม ตัวเน้นก็จะเป็นที่เลขหนึ่งเนาะกับ เลขเก้านะครับเลขเด่นตาราง แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านชื่นชอบในรอบไหนวันนี้ก็ขออวยพรให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับขอบคุณกับการติดตามรับชมแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ